น้ำก็พาพี่น้องมาเบิงเขาเจ้าไถนาหรือว่าไถหุดนาเนาะพี่น้องด้วยรถไถนาไทยเด้อจ้า ถ้าเป็นเขยลาวทำแบบนี้ได้ก็ถือว่าพ่อแม่ <laughs> หรือว่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่าคือสิดีใจเนาะจ้า สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดียามเช้านะคะ คลิปนี้หนูขออนุญาตพูดไทยนะคะ อยู่ประเทศลาวพูดไทยได้ค่ะ ไม่ผิดกฎหมายนะคะ คลิปนี้ก็เลยจะมาขออนุญาตทำคลิปพูดไทยนะคะ สวัสดียามเช้าเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนที่เห็นนี้คือไม่ใช่งัวของหนูนะคะ เป็นงัวของคนที่อยู่แบบนาใกล้ๆกันหรือว่านาติดกันอะไรแบบนี้นะคะ เนี่ยก็รู้สึกว่าเขาเจ้าคือมีงัวหลายแท้หั้นนะพี่น้อง อีกอย่างเขาเจ้าก็มีที่นาเยอะหรือว่าแปลงนาเยอะเนาะ เขาเจ้าก็คือสามารถทำรั้วแล้วก็ปล่อยงัวเลี้ยงแบบนี้เลยค่ะทุกคนเนาะ จักโตนี่พี่น้อง นี่คืองัวเจ้าเดียวนะคะ ก็หนูพูดไทยก็ไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ ก็จะแบบว่าไทยผสมลาวเนาะค่ะ พวกพี่น้องนับเบิ่งอยู่จักโตเบิ่งสอง มีตัวน้อยตัวใหญ่เนาะ เพิ่นไล่ออกมาพวกมื้อเช้านี่ป้าเป็นฝูงอยู่พี่น้องค่ะเนาะ เด้อ สวัสดียามเช้าค่ะ แปด อ่า ตอนนี้ก็เวลาประมาณแปดโมงครึ่งนะคะทุกคน บรรยากาศก็แบบดีสุดๆเลย เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกค่ะ ฝนตกตั้งแต่เมื่อวานตอนหกโมงเนาะค่ะ หกโมงเย็นนะคะ ตื่นเช้ามาก็จะเจอบรรยากาศประมาณนี้เลยค่ะ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเหมือนเดิมค่ะทุกคน พอดีว่าตื่นขึ้นมาก็ได้ยินเสียงรถไถนาค่ะท่านผู้ชมค่ะ สาวน้ำก็เลยว่าสิพาทุกคนเนาะค่ะ มาดูรถไถนาเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ รถไถนาเดินตามเนาะที่คนลาวนิยมใช้นะ พี่น้องเชื่อบ่จ้าว่าถ้าไม่ใช่หน้านาจะไม่ได้เห็นแบบรถไถนานะคะโอ้มะม่วงดูสิ นี่เป็นมะม่วงของกระเจ้าเด้อพี่น้องเขาก็บ่กล้าเด็ดดอก ต้นหนึ่งก็มี ต้นนี้มีไม่เยอะนะคะ อันนี้เป็นแปลงนาของคนอื่นนะคะ เราก็ขออนุญาตแล้วนะคะ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้า เจ้าของนาขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะพี่น้องมะม่วงก็จะบ่รกปานใดเนาะ แต่ว่าต้นนั้นน่ะรกต้นน้อยๆนึงนะคะ ตื่นเช้ามาก็เห็นแบบว่าได้ยินเสียงรถไถนาค่ะทุกคน โอ้ยอยู่ทางพุ่นเนาะ สนามก็เลยว่าสิพาทุกคนมาเบิ่งเนาะจ้ะ เขาเจ้าไถนา น่าจะไถหุดนะพี่น้อง แต่ว่าอัน สนามหั้นพี่ชายยังบ่ทันเอารถไถออกมาก็เลยยังบ่ทันได้ไถจักเทื่อพี่น้องเอ้ยจักยามใดเพิ่นบ่ทันลำบางเนาะค่ะก็สิพามาเบิ่งเนาะก็หนูก็พูดไทยผสมลาวนะคะท่านผู้ชมค่ะบรรยากาศก็ดีค่ะโอ้โหเมื่อคืนนี้ฝนตกฟ้าร้องแตกปิดโทรศัพท์สนามก็บ่ได้ลงคลิปเลยเมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ยเนาะจ้ะเพราะว่าลำบากไหมอยู่ลาวฟ้าร้องฟ้าผ่าแม่นเล่นโทรศัพท์บ่ได้เด้อถ้าเราเล่นเนี่ยฟ้าสิผ่าเราตายเนาะพี่น้องนี่เป็นหนองน้ำสองมาเดือนเก้าเดือนสิบน้ำเต็มหนองเลยนี่ทุกคนสาวน้ำเนี่ยมาเห็นเขาเจ้าไถขุดนาเนาะน้ำก็เลยว่าสิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งคืออยากสิบอกว่ารถไถนาน่ะพี่น้องบ่ได้เห็นกันแบบบ่อยๆเดะส่วนหลายเนาะคนลาวหรือว่าส่วนหลายสิสิได้เห็นช่วงแบบว่าอั่นนายามสิลงไร่ลงนาจั่งซี้น่ะเขาเจ้าคือแต่ละครอบครัวนี่ก็จะเอารถไถออกมาทุ่งนาเนาะก็มาไถบ่ว่าสิไถตะกร้าไถฮุดเนาะพี่น้องเนาะไว้ไถคาดดำอิหยังซี้เนาะค่ะนี่แม่นเขาเจ้าสิหยุดแล้วบ่คะไถเพิ่นแม่นของไทยอยู่บ่หือนี่เด้อแม่นรถไถไทยตินี่นี่โอ๊ยคูโบต้าพี่น้องคูโบต้าบริษัทสยามคูโบต้ามอเตอร์จำกัดรับประกันคุณภาพสามปีรถไทยเด้อจ้าบ่แม่นรถเวียดรถจีนเด้อพี่น้องบ่แม่นรถลาวเด้อจ้าคนไทยขออนุญาตเลาแล้วขออนุญาตถ่ายคลิปเลาแล้วเนาะปีที่แล้วที่สนามมาถ่ายคลิปแม่นแม่นคนหนึ่งแต่ว่าปีนี้จักแม่นไผดอกแต่ว่าสาวสนามขออนุญาตถ่ายคลิปเขาเจ้าแล้วเนาะพี่น้องขออนุญาตถ่ายคลิปเด้อว่าขออนุญาตถ่ายคลิปรถไถเด้อเพิ่นก็ว่าโอเคจ้าเพิ่นก็ว่าหญ้าหลายหลายพี่น้องนาเพิ่นเนาะค่ะนาเลาก็ไร่ใหญ่ใหญ่เลยพี่น้องทำอิฐสนามแนมเห็นหน้าตาคิดว่าเป็นรถเวียดรถจีนที่ไหนได้เป็นรถไทยคูโบต้าพี่น้องโอ้โหต้องบอกว่าอยู่เมืองลาวใช้แต่รถไถนาไทยเด้อพี่น้องของจีนของเวียดเนี่ยบ่ค่อยมีนะบ่ค่อยเห็นเนาะส่วนหลายเป็นของไทยอีหลีแหมจ้าเมื่อกี้นี้ทุกคนก็เห็นเลยเขาเจ้าจะมีป้ายเขียนบอกเนาะพี่น้องไร่นี่เป็นสองงานไร่นั้นเลาไถแล้วแหละพี่น้องเหลือเหลือไร่เหลืองานนี้เนาะหญ้าหลายหลายพี่น้อง อันนี้เป็นคนที่บ่ได้แม่นอยู่ในหมู่บ้านสนามเด้อพี่น้อง เขาเจ้าอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะกับหมู่บ้านใกล้ๆกันเลย แล้วอยู่หมู่บ้านห้วยเนาะ นี่พี่น้อง เบาเดะรถไถนี่นะ เห็นบ่เบิ่งเขาเจ้าอั่นไถน่ะบ่เป็นตาเมื่อยเลย แบบมันบ่หนักหั้นนะรถไถเนาะพี่น้อง สบายสบาย ถ้าสิให้เว้าก็ โอ้โฮ จะพูดยังไงอะ ก็ดีกว่าเราใช้ควายไถนานะคะ เนาะ มีรถไถนานี่ก็บ่แม่นคนธรรมดาเดะพี่น้องเอ๋ย อยู่เมืองลาวน่ะเนาะค่ะ คันเรือนผู้ใดมีรถไถนาคูโบต้า สยามคูโบต้านี่ก็ถือว่า โอ้ ระดับกลางพู้นแหละ ระดับถูกระดับกลางบางทีก็ยังบ่อยากมีเนาะ ระดับแบบรวยหั้นนะ ระดับมีเงินแหละ เพราะว่ารถไถนี่ก็ราคาบ่แม่นถูกถูกเนาะ ประมาณระดับหกเจ็ดแปดหมื่นน่ะพี่น้องเนาะ ก็สิมีหลายรุ่นติ แต่ว่าสนามหั้นบ่แน่ใจว่าแบบใดรุ่นใดจั่งซี้นะ แต่ก็รู้แต่รู้พอรู้แต่ว่าอ่าเป็นรถไถนาไทยจั่งซี้นะ เบิ่งแล้วก็เป็นตาแบบใช้งานง่ายอะพี่น้อง บ่แบบมันจะพังยากหั้นนะ มันจะบ่บ่พังง่ายง่ายจั่งซี้นะ มันจะทนทานเนาะ ใช้งานแบบไถไปเลยอะ เบิดมื้อเบิดวันบ่เป็นหยังดอกรถไถคนนั่นติสิขาลากก่อนพี่น้องเอ้ย เนาะ อันนี้เพิ่นน่าจะไถหุดไว้เนาะพี่น้อง ไถหุดไปดำนาจั่งซี้นะ เขาเจ้าก็บ่ได้ขี้คุยดอกพี่น้องเอ้ย คันเราขออนุญาตถ่ายคลิปกันเนาะจ้ะ เขาเจ้าก็ให้เราถ่ายตามสบายเลยเนาะพี่น้อง ก่อนสิถ่ายสนามก็ขออนุญาตเนาะ บางทีก็สิหลงแหน่ บางทีก็ลืมของจั่งซี้นะ มีใครเห็นคลิปนี้แล้วชอบบรรยากาศแบบนี้ไหมคะ ก็ช่วยคอมเมนต์แล้วก็กดติดตามมาให้กำลังใจสาวน้ำแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ก็ใช้เวลาน่ะไม่นานนะทุกคน อันนี้รู้สึกครึ่งชั่วโมงประมาณยี่สิบนาทีอะงานหนึ่งน่ะ เพราะว่าตอนที่สนามลงมาจากบ้านได้ยินเสียงรถไถแต๊กๆๆๆเนาะค่ะ อืม จักหน่อยก็แล้วแหละพี่น้อง แต่ว่าหน้า หน้า นั่น นา นาเพิ่นน่ะจะมีหญ้าหลายเนาะ เป็นกอกอจั่งซี้นะทุกคน บางคนก็แพ้เนาะ คือน้าสาวสนามแพ้เดะนี่ ต้นอันนี้นะพี่น้องเอ้ย เป็นยาบ่หือ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้อะ ตามทุ่งนาเพิ่นจะหลายมากเลย จะลำบากตรงนี้แหละ ถ้าบ่มีต้นอันนี้เพิ่นคือสิไถง่ายกว่าเก่าพี่น้องจ๋า หน้าสนามนี่แหละทุกคนนี่น่ะ มาแล้วจะได้ไถอยู่ได้นี่นะหุดนะทุกคนนี่นะนี่เพราะว่าสนามเสาหน้าก็จะเห็นเนาะมีไฮนี่แน่นี่นี่ นี่หนึ่งสองแล้วก็สามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดประมาณสิบสามไฮลงไปพุ่นพี่น้องเอ้ยหักไฮบ่ใหญ่เนาะค่ะ สิได้ไถอยู่หุดนะมื้อนั้นสนามมาไถ มื้อนั้นที่สนามอันมาถ่ายคลิปก็เจ้าบ้านเขานะพี่น้อง เนาะ อืมเดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งเนาะทุกคนที่ว่าเขาเจ้าหว่านมื้อนั้นน่ะพี่น้อง มื้อนั้นก็จะหว่านเนาะก็จะหว่านเนี่ยรู้สึกว่ามันกำลังแตกไหมพี่น้องจ๋า อยู่บ้านเฮากะ สนามกะสิถ่ายแต่เกี่ยวกับธรรมศาสตร์บ้านเจ้าของให้ทุกคนเบิ่งเนาะจ้ะ ก็จะบ่ค่อยได้โดดราหมอกน้ำมา จะถ่ายแบบเน้น ความบ้านนอกบ้านนาของเราให้เบิ่งเนาะพี่น้องดราม่าหลายสิปวดหัวเนาะทุกคน มีพี่น้องเห็นบ่อันนี้เป็นข้าวที่เขาเจ้าหว่าน มื้อก่อนที่สนามมาถ่ายคลิปนะเด้เขาเจ้าหว่านหมดเลยเด้ค่ะได้หายผู้ลงมาลงมาเนาะ ลงมาแล้วก็ลงมาแล้วก็ลงมานี่นะ เห็นบ่พี่น้องที่เหลือนี่ที่บ่ทันไถหุดนี่ก็คือที่นาที่สนามที่เสาเขาเจ้าเฮ็ดหั้นแหละ นี่ทุกคน นะคะ อืมแตกหน่อแล้ว แตกหน่อแล้วเนาะ เขียวแล้วพี่น้องเห็นบ่ ก็เจ้าหยอดได้ไม่หวานได้นี่ก็จะหวานเอาได้นี่พี่น้อง เห็นบ่เขียวงามอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อยากออกคือกาแล้วนะ ก็จะหวานได้ประมาณ โมงทิศนี่มั้งพี่น้องเอ้ยเนาะค่ะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน แป๊บเดียวพี่น้องจ๋าใกล้สิแล้วแล้ว เนาะค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ แป๊บเดียวเท่านั้น ก็คือรถไถนานะคะทุกคน อยากจะบอกว่าหาดูแบบหาดูยากนะ เออ จะหาแบบดูแบบง่ายๆแบบนี้ไม่มีนะ ต้องแบบว่าช่วง ที่จะลงนาเท่านั้นนะคะ จะได้เห็นแบบรถไถนาเยอะๆเยอะๆแต่ละครอบครัวก็จะเอาออกมาใช้อะไรเงี้ย พอเสร็จหน้านาแล้วก็ จอดป้าไว้เนาะพี่น้องเนาะ นอกจากไปแก่พื้นแก่หมอแก่ไม้เขาป่าเขาดงสิเนาะค่ะ ดูสิคะ บ่ได้เฮิงเลยพี่น้องประมาณยี่สิบนาทีเนาะ ก็สิแล้วแล้วไร่บักใหญ่หนึ่งสองงานพี่น้องไร่นี่เนาะไร่นาเพิ่นแบบว่า เออสิว่าได้ก็ เพิ่นจะมีแบบเร่งอ่ะ บ่ได้มีไวส่ำนี้เดะ มีไวกว่านี้อีก รถเพิ่นน่ะพี่น้องแบบว่า มีเร่งให้ไวกว่านี้นะแต่ว่าย้านคนย่างบ่ทันเพิ่นก็เอาแบบกะว่าเพิ่นย่างทันอิหยังจั่งซี้ล่ะพี่น้องเนาะค่ะ ทุกคนดูสิคะใช้งานง่ายบ่เบิ่งคือสิเว้าเนาะ บัดเราไปจับคือว่าเป็นตาหนักพี่น้อง แรงผู้หญิงอะบ่สู้รถไถบ่ได้จั่งซั้นว่าซั้นซะ แต่ถ้าแรงผู้ชายเนาะสู้ได้ โอเคค่ะพ่อแม่พี่น้อง ดูสิคะแป๊บเดียวใกล้จะเสร็จแล้วงานที่สองนะคะสำหรับการไถนาเนาะที่ใส่รถไถนาเดินตามด้วยรถไถนาไทยหรือว่ารถไถนาคูโบต้าเนาะพี่น้อง สยามคูโบต้านะคะ แป๊บเดียวทุกคนใกล้จะเสร็จแล้ว โอเคค่ะ คลิปนี้น้ำกับพาพี่น้องมาเบิงก็เจ้าไถนาหรือว่าไถหุดนาเนาะพี่น้องด้วยรถไถนาไทยเด้อจ้า เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้น้ำสิขอจบคลิปเด้อพี่น้อง เอาไว้เพียงส่ำนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเบิ่งคลิปเด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะ ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีค่ะ สบายดี บ๊ายบายถ้าเป็นเขยลาวทำแบบนี้ได้ก็ถือว่าพ่อแม่ <laughs> หรือว่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่าคือสิดีใจเนาะจ้า รถไถกำลังมาค่ะทุกคน รถไถไปแล้วไถนา